สวัสดีค่ะ พบกับโบลิ่งในรายการ TK Teen Teens ที วี by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัยทีน ช่วงนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้หยุดอยู่บ้านพักผ่อนยาวหลังจากที่เรียนและสอบกันมาอย่างหนักแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังมีเพื่อนๆอีกกลุ่มนึงนะคะ ที่เขาต้องเตรียมตัวกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆตั้งใจอ่านหนังสือค่ะโค้งสุดท้ายแล้ว และสำหรับวันนี้โบลิ่งจะมีเรื่องราวดีๆ อะไรมาฝากกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent ไปรู้จักผลงาน art book เรื่องราวตำนานพุทธโบราณ ก่อนสมัยพุทธกาลของนักแสดงขวัญใจคอละคร พี่เอพศินเรืองวุฒิช่วง Teen Style ไปร่วมทำบุญ หากิจกรรมสร้างสรรค์ในช่วงปิดภาคเรียน กับการบริจาคเสียงที่ห้องสมุดคนตาบอดแห่งชาติ และในช่วง TK Teen พบกับกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ที่จัดเตรียมไว้สำหรับคนวัยทีน ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park
ช่วง Teen Talent วันนี้นะคะโบลิ่งก็มีเรื่องราวตำนานของพุทธโบราณ ที่ถูกสร้างขึ้นผ่าน art book โดยนักแสดงท่านหนึ่งที่เขาให้ความสนใจและศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังกับพี่เอพศินเรืองวุฒิค่ะ
ทีนทาเลนท์
สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่วันนี้ได้มาเจอตัวพี่เอตัวจริงๆแล้วนะคะ ปกติเห็นแต่ผลงานผ่านทางต้องบอกจอแก้ว ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง เห็นว่าลดลดลงแอบไปทำอะไรซุ่มๆอยู่อีกหรือเปล่า
ครับหลายอย่างมากเลยครับ
ค่ะ
ก็นอกจากละครแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีละครเรื่องสัพภูสากำลัง on air นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วกลางปีนี้ก็จะมีเรื่องนาคปกครับเป็นหนังใหญ่ฮะแล้วก็ถ่ายทำละครเรื่องน้ำตาลไหมอยู่ด้วย
อืม ค่ะ เพื่อนๆน้องๆคนไหนที่เป็นแฟนก็อย่าลืมติดตามกันละกันอ่าทีนี้พูดถึงงานอีกหนึ่งชิ้นกันบ้างดีกว่า
ครับผม
ซึ่งนอกจากเราจะได้เห็นพี่เอกันทางจอแก้วแล้วเนี่ย จอเงินด้วยที่จะได้เห็นเร็วๆนี้
ครับครับ
นี่ค่ะ art book แพแดนผลงานชิ้นนี้จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่เราพูดถึงในวันนี้กันนะคะ พี่เอคะผลงานชิ้นนี้จริงๆแล้วคืออะไรคะ
อ่าจริงๆแล้วเป็นงานอดิเรกที่ที่เกิดการแตกแขนงเติบโตขึ้นมาครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสักยะครับ
ค่ะ
คือคนเราจะมีนามสกุลใช่ไหมครับ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็จะมีต้นตระกูลคือต้นตระกูลสักยะนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาเกี่ยวกับพวกตำราหนังสือธรรมะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องมันมีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับทศชาติ แล้วก็มีมีอภินิหารปาฏิหาริย์อะไรพวกนี้ฮะก็เลยคิดว่า
อืม
ต่างชาติเขาน่าจะรู้จักจาก ข้อมูลเรื่องราวแบบนี้บ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยลองเขียนดูแล้วมันก็พัฒนาเป็นสักยะครับ
อืม ลักษณะเป็นการ์ตูนแบบนี้นี่ตั้งใจจะสื่ออะไรไปถึง
ครับ
คนผู้ชมบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ จริงๆแล้วอยากจะให้เรื่องราวของธรรมะเนี่ย
ค่ะ
สื่อไปถึงคนทั่วโลกนะครับ
อืม
คือตั้งใจจะขาย ขายงานให้ต่างประเทศด้วยครับผม
ค่ะ แล้วแล้วทำไมเราไม่ถึงเลือกทำเป็นการ์ตูนล่ะคะในในฐานะที่ความจริงเราสามารถทำงานศิลปะออกมาได้ตั้งหลากหลายรูปแบบ
ครับ
อาจจะวาดเป็นภาพสมจริง
ครับ
หรือภาพการ์ตูนแอนิเมชันหรือว่าเป็นโทรทัศน์เป็นละครคือมันมันมีได้หลากหลายมากทำไมถึงต้องเป็นการ์ตูน
ครับ คือผม ผมมีทีมงานแค่สองคน
ค่ะ
นะครับคือผมกับน้องชายก็ก็ช่วยกันเขียนแล้วก็คิดว่า
อืม
เรื่องธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่มีวันเชยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต่อให้ผมเขียนไปสิบปีไม่เสร็จเนี่ยมันก็ยังไม่เชย
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ไปให้กับเยาวชน
อืม
ครับทั่วโลก
พี่เอคะแล้วในสไตล์ของการ์ตูนที่พี่เอเลือกจะถ่ายทอดออกมาเนี่ยมีแนวทางในการทำออกมาไหมคะ
ครับ คือผมชอบ ผมชอบวอลต์ดิสนีย์นะครับแล้วก็ชอบการ์ตูนญี่ปุ่นด้วยผมเป็นคนอ่านการ์ตูนเยอะเพราะการ์ตูนเนี่ยคือ
ค่ะ
storyboard ที่ดี
ค่ะ
สามารถนำไปสร้างภาพยนตร์ได้เลยจริงๆแล้วนะฮะก็พยายามเอาเอาทาซาน
ค่ะ
ลายลายเส้นของของทาซานของวอลต์ดิสนีย์เนี่ยมาผสมกับแนวแอคชั่นของญี่ปุ่น
อ๋อ
เพื่อที่จะให้เจอกันตรงกลางครับก็
ค่ะ
ก็จะมีสไตล์เอ่อเครื่องแต่งกายจะเป็นสไตล์อินเดีย
อืม
ประยุกต์นะครับแล้วก็ เปรียบเทียบเปรียบเทียบกับจิตรกรรมฝาผนังที่ที่หน้าของแต่ละแต่ละตัวแสดงแต่ละ character เนี่ยจะคล้ายกันหมดผมก็พยายามใช้ทักษะของการเป็นนักแสดงเนี่ยดึง
ค่ะ
character ออกมาเพื่อสร้างสร้างบุคลิกที่มันแตกต่างกันไปเพื่อเป็นภาพจำนะฮะ
อืมโอ้ยจริงๆแล้วถ้างั้นก็แสดงว่าที่เลือกใช้ภาพของการ์ตูนเนี่ยหนึ่งคือเหมือนกับอยากจะสื่อให้เข้าถึงกลุ่มของเยาวชนเพราะมันอาจจะเข้าถึงง่าย
ครับ ใช่สามารถเข้าถึงง่าย อย่างทศชาติเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วก็คือท่านที่เป็นฮีโร่ของของแต่ละความดีสิบประการใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมอยากจะให้ พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเป็นฮีโร่ในใจเด็กซึ่งเด็กอยากจะทำตามแล้วก็ยึดเหนี่ยวไว้เป็น เป็นกำลังในการทำความดีนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็เลยจับโปรเจกต์นี้มา
ค่ะพูดถึงคำว่าทศชาติแล้วเมื่อกี้ได้ยินที่เอพูดถึงก็เลยรู้สึกกับคำนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาติต่างๆของพระพุทธเจ้า
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เป็นภพต่างๆถึงสิบชาติด้วยกันอย่างตัวโบลิ่งเองเนี่ยก็เคยเรียนมาแต่ว่าก็อาจจะรู้ไม่ทั้งหมดพี่เอมีมีแรงบันดาลใจอะไรในการที่จะถ่ายทอดออกไปป่ะคะทำไมถึงหยิบเรื่องของพระพุทธศาสนาเรื่องของพระพุทธเจ้าเข้ามา
ครับ มี มีหลายๆ หลายๆชาติที่เราไม่ได้รับรู้เรื่องราวของท่านนะครับซึ่ง
ค่ะ
น่าสนใจมากอย่างมีพระชาติหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นพญานาค
อืมค่ะ
แล้วก็มีอภินิหารมียักษ์มีมารมีเทพอะไรเต็มไปหมดซึ่งแบบ เฮ้ยมันสนุกกว่ากว่า Lord of the Ring อีกนะแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ก็แบบเด็กๆไปเลยอะไรเงี้ยทำไมเราไม่เอาเรื่องเรื่องราวเหล่านี้มาทำมาทำเป็นภาพ
<laughs> ค่ะ อืม
เพื่อที่เด็กจะได้สัมผัสได้อะไรเงี้ยครับ
พี่เอคะแล้วตอนนี้เสร็จไปกี่พระชาติแล้วคะหรือเสร็จรวมๆทั้งหมด
ตอนนี้ ในส่วนของทศชาติเนี่ยเสร็จแล้วครับแต่เราอาจจะเจาะรายละเอียดในในโอกาสหน้าเมื่อมีเวลาแต่ว่าที่ที่อยากจะเล่าเป็นธีมเนี่ยคือเรื่องราวของต้นตระกูลที่ชื่อสักยะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือเป็นเรื่องราวก่อนพุทธกาลนะฮะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหก็เป็นเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมากเลยนะคะโบลิ่งฟังแล้วยังรู้สึกเลยว่าความจริงแล้วเนี่ยเรื่องราวพุทธศาสนามีอะไรอีกมากมายที่
ใช่
ที่เราไม่ทราบและเป็นเรื่องที่สนุกจริงๆเราน่าจะรู้เพราะเป็นชาวพุทธ
ได้ได้ได้ยินว่าจริงๆแล้วอาจจะมีถึงห้าร้อยถึงพันชาติเลยนะคือถ้าเขียนเนี่ย จนแก่ก็ยังไม่หมดนะครับถ้าใครอยากจะมาทำโปรเจกต์เหล่านี้ก็ผมก็สนับสนุนนะครับครับ
ก็ขอเชิญได้ พี่คะสำหรับผลงานชิ้นนี้พี่อยากให้เยาวชนที่ได้ชมเนี่ยชมแล้วเกิดอะไรเกิดความรู้สึกอะไร
ผมอยากจะให้พระชาติแต่ละชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนฮีโร่ในใจเด็กๆนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวในการทำความดีเพราะว่า
ค่ะ
ทศชาติเนี่ยมันมีแต่ละแต่ละชาติจะมีความเป็นมนุษย์แล้วก็จะมีสูงสุดของความเป็นมนุษย์คืออะไรของที่ที่ที่พระองค์ได้ทำในแต่ละทศชาตินะครับก็อยากให้เด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยึดไว้เป็นไอดอล
สุดท้ายแล้วนะคะพี่เอมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนทางบ้านที่กำลังชมรายการของเราอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ครับก็ถ้าตั้งใจที่จะทำอะไรนะครับก็ขอให้ มุ่งไปข้างหน้า แม้ว่าจะผิดพลาดก็ตามเนี่ยแต่ก็อย่าล้มเลิกความตั้งใจนะครับเดินต่อไปแล้วบางทีเราจะพบทางที่เหมาะกับเราแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากครับ
เพื่อนๆคะความจริงแล้วพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ แต่ทุกวันนี้เรากลับหลงลืมพระธรรมคำสั่งสอนไปค่ะสำหรับวันนี้เราก็กำลังจะมีสื่อชนิดใหม่นะคะ ที่ทำให้เยาวชนของเราหันกลับมาให้ความใส่ใจกับพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอพศินเรืองวุฒิมากๆเลยนะคะ ที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆให้เราได้ทราบกันขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ